สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาแกะกล่องอันนี้ดูกันครับว่าเป็นอะไรนะครับสินค้าเพิ่งมาส่ง หมาดๆเลยนะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีนะกันสะเทือน นะครับ การสะเทือนหลายชั้นมากนะครับ ต้องเบาเบาๆนะ
ตอนแพ็คมากันสะเทือนนะคะ แต่คืนนี้คงไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งบ้านแล้วค่ะ สะเทือนกันไปทั้งบ้านแน่เลยนะคะ
มีการแซวสะเทือนทั้งบ้าน ถอดไม่ถอดไม่ออกให้ของดูยากจริง
เหมือนเด็กเลยนะคะ เหมือนเด็กแกะของเล่นนะคะ แกะของเล่นแกะไม่เป็นนะคะ มีมีดอยู่ก็ไม่รู้จักแหกนะคะ กลัวช้ำนะคะ กล่องผลไม้เหรอคะคุณป๋าคะ
เครื่องมือยัง
ขอดูหน้าตาหน่อยสิคะ
นี่เลยครับ
ขอดูหน้าเด็กได้ของเล่นหน่อย
ก็ PreSonus Studio ยี่สิบหก ซี นะครับ เป็น Audio Interface นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็มีคนเชียร์หลายคนนะครับ เอฟ ซี หลายคนนะครับ หลายท่านเลยนะครับ อบอกให้ซื้อ Audio Interface นะครับ
แต่แม่มี่ไม่ได้บอกนะคะ
<laughs> มีมีการกระซิบข้างๆด้วย อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้นะครับ เป็น ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ต้องเก็บไว้ดูก่อนนะครับ เหมือนกันนะครับ มีคู่มือการใช้การ ต่อการอะไรพวกนี้นะครับ
กลับหัวค่ะ กลับหัวค่ะ
นะ มันกลับหัว อย่างหนึ่งแล้วเราก็มามาดูข้างในแล้วมีอะไรครับ อ่า นี่ก็เป็นสาย ที่ต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์นะครับ ครับ ก็ ต่อเสียบไฟผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับเป็น หัว ยู เอส บี หนึ่งร้อย เก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าเราได้ส่วนลดเหลือ ห้าพันห้าร้อย สามสิบสี่ บาทรวมค่าขนส่งแล้วนะครับ
ไม่สะทกสะท้านนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ตัว เสียบไมค์นะครับ เป็นเป็น line line in ทั้งหมดนะครับสองช่อง สองช่อง in นะครับแล้วก็ มีสี่ out นะครับ ก็คือ สามารถเอ่อ เป็น main out แล้วก็ line out นะครับ แล้วก็มีที่เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็มีที่เสียบสาย มิดี้สำหรับเอ่อ พวกเอ่อ เอ่อ พวกเปียโนและคีย์บอร์ดใบ้นะฮะสามารถเสียบอันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ มันก็จะระบุไว้เลยนะครับก็คือ เอ่อ เสียบกับ ยู เอส บี Type C ได้นะครับ ก็ input เอ่อ two input เอ่อ four output นะครับ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานของ เอ่อห้องอัดโดยทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เฮิรตซ์ในความถี่นะครับ นะครับ PreSonus Studio ยี่สิบหก สี่ นะครับ เดี๋ยวคงจะมีรายการทดลองใช้ให้ให้ชมกันนะครับ รุ่นนี้ก็ สามารถ เขาบอกว่าสามารถ stream สดได้ด้วยนะครับ คือเล่นสดแล้วสามารถแต่งเสียงแต่ง เสียงไมค์เสียงร้องอะไรได้นะครับ แล้วก็
เราก็ต้องติดต่อไปทางร้านนะครับ <coughs> บอก Serial Number ของเครื่องนะครับ เราถึงจะได้ ลิงก์ การโหลด Studio One ตัวนี้ก็เป็น Studio One Five นะครับ เพื่อลงในเป็นโปรแกรมการทำเพลงนะครับ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆให้ท่านได้ได้ชมกันว่าเรา เอ่อได้ซื้อตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงเพราะๆจาก ช่องการบ้านไร่หรือ Kannawattt ไลฟ์สไตล์นะครับ เราก็ จะทำเพลงนะฮะลงไปในช่องนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และไม่ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อไป นะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไป ศึกษาวิธีการใช้กันก่อนนะครับ ว่าต้อง ใช้อย่างไรบ้างต่อยังไงบ้างเอาลงคอมพิวเตอร์อย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ